ชุมทางดาวทอง
เข้าสู่การประกาศผลครับผมรอบที่สองกลุ่มแรกนะครับผมก่อนอื่นเรามีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองมอบให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนครับ
ค่ะ และมอบกันต่อนะคะสำหรับค่าพาหนะจากดาราเดลี่คนละ สองพัน บาทค่ะ เอาละค่ะ
และก่อนจะประกาศผลครับผมเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับขอขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองค่ะขอบคุณ Nature Gift Black Coffee
และขอขอบคุณลิขสิทธิ์เพลงนะครับที่ประกวดในซีซั่นนี้จากบริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัดบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัดลิขสิทธิ์เพลงจากคุณสลักจิตดวงจันทร์และคุณอาสุดยอดบุญทูปรวมถึงค่ายไผ่ร้อยกอโดยคุณอาพยับคำพันธ์ครับ
ขอบคุณบริษัท Six Sense Magical จำกัดบริษัท วี ซี Screen แอล อี ดี จำกัดบริษัท Soundwave Organizer จำกัดค่ะ
และขอขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์และพี่ใหญ่ของพวกเราครับผมคุณพนมนพพร อาร์ โอ ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
เอาละครับ รอบที่สองกลุ่มแรก
เรายังเก็บตัวไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรออีกสามคนค่ะเพื่อมาประกาศผลทีเดียว
ครับผม ครับผมแต่ที่แน่ๆครับแชมป์ของรายการเราจะได้ไปเปิดแผ่นป้ายลุ้นทองคำมูลค่าสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับผมตอนนี้ไปดูแผ่นป้ายกันเลยครับ
มาถึงช่วงแจ็คพอตดาวทองแล้วโอ้ยน้ำตาจะไหลเรามีแผ่นป้ายสิบแผ่นป้ายให้ผู้ชนะได้เลือกนะครับเมื่อเลือกไปแล้วเรียงตามที่เขาต้องการและเขาจะต้องตอบให้ได้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าถ้าถูกครบกันสิบแผ่นป้ายไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองไปดูแผ่นป้ายฮะ
ค่ะ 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 หนึ่งล้านบาท แม่นค่ะ
ครับ
ที คิว เอ็ม Insurance Broker ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวและตราแม่ครัวฉลากทองครับ
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะความมวลยังว่าเบิดแค่นี้นะคะสัปดาห์หน้าค่ะสิได้พ้อกับอวตารอลังการโชว์
ครับ
แม่นแล้ว
ซึ่งเดินทางมาจากภาคใต้ไกลแสนไกลเห็นอยู่รายการชุมทางดาวทองเฮ้าแน่นอนค่ะ
เขาว่ากันว่าเป็นวงดนตรีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในภาคใต้ในขณะนี้นะ
ว่า
โชว์ความยิ่งใหญ่สร้างเป็นมรดกปากใต้ชูองค์วัฒนธรรมหนังควายพูดได้ทำให้คนคำทวงท่ารำอ่อนช้อยสวยงาม อวตารสร้างรอยยิ้ม
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับคนเข้ารอบการฟาดฟันในรอบที่สองเพิ่งจะเริ่มมิวฟางข้าวภูมิร้องไปแล้วในวันนี้สัปดาห์หน้าใครจะเป็นผู้เข้ารอบประจำกลุ่มที่หนึ่ง
เอ
ไอ้ที่มาเงียบก็ไม่พูดไม่จาอะไรเลย ไอ้ที่มาล้นก็ล้นซะเหลือเกิน
สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมเที่ยง สี่สิบห้า กับรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดีกดสามห้าในรายการ
กดสามห้า ชุมทางดาวทองนะครับ
สวัสดีครับ